เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครมาเคาะหน้าประตูบ้านปะ
เฮ้อ
แต่ฉันได้ยินนะ แต่ฉันขอดูก่อนแป๊บ อ้าวสวัสดีครับ ไม่ มึงเป็นใคร หืม มึงเป็นใคร นั่ง นั่ง เฮ้ยหยุด stop ไม่ไอ้นะ นั่ง โอเค มึงเป็นใคร ฮะ มึงจะเข้าบ้านเนี่ย ฮะ แล้วตั้งแต่มาเนี่ยมึงจ้องแต่จะออกไปข้างล่างเอาลงไปเล่นเนี่ย มึง มึงปรึกษาใครยังอ้าวติงตังมึงจะออกใช่ไหมมึงจะได้ให้ออกไป ไม่ จะดื้อไหมมึงอะ จะดื้อไหม เห็นไหมพ่อเก็บของอยู่เนี่ย ฮะ มึงยังไม่ตอบกูเลยมึงเป็นใครเนี่ยหืม ฮะเข้ามา
อุ้ย
ก็เก็บของเตรียม ก็อย่างที่บอกฮะผมมากรุงเทพเพื่อเก็บของเนาะบางคน บางคนเขาก็ยังไม่ทราบว่า เอ้าหนีน้ำท่วมกรุงเทพแล้วเหรอ เอ่ออะไรนู่นนี่นั่นก็คือจริงๆแล้วทุกอย่างผมอัปเดตไว้ในคลิป เรื่อยๆหยุด นะ อ่ะ จริงๆแล้วทุกอย่างผมอัปเดตไว้อยู่แล้ว นะก็ครั้งนี้ผมมาเก็บของ ก็เดี๋ยว เฮ้ย โอนา ติงตัง ไปนอน นั่ง โอเค โอเค ก็ของทุกอย่างของใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะไว้บางบอน แล้วก็บางส่วนก็จะเอาไว้นครสวรรค์แล้วถ้าสร้างบ้านนครสวรรค์เสร็จแล้ว บ้านผมนะ เสร็จแล้วผมก็จะค่อยกลับมาทยอยขนเพราะว่าผมยังต้องทำงานที่กรุงเทพอยู่ ผมกับแฟนนะนะมันก็จะต้องวิ่งไปนครสวรรค์กรุงเทพนครสวรรค์ไปกรุงเทพอย่างเงี้ยกรุงเทพนครสวรรค์ ก็จะบอกไว้ในคลิปนี้แค่นั้นเอง วันที่สี่ก็มีละคร ต้องไป ตบตีกับใครนะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อเนาะ อ่าก็มีตบตีกันเยอะ ก็นั่นแหละครับ ก็ผมให้ชื่อคลิปนี้ว่ามึงเป็นใคร ทำไมชอบขู่น้องทำไมชอบขู่น้องมันทำอะไรให้มึงมึงขู่จนมันหงอยแล้วมันทำอะไรให้มึงออกมานี่เลยมึงออกมาจากตัวมันออกมาจากตัวมันไปนั่นนะ อย่ามาเถียง นะ แล้วมึงเป็นอะไรชอบให้เขาข่มจังเลย เขาข่มมึงก็เพราะว่ามึงดื้อนี่แหละ ไม่ดื้อสิพ่อเก็บของอยู่เห็นไหมเนี่ย แม่มึงเหนื่อยเพราะแม่มึงเก็บพ่อไม่เก็บหรอกพ่อนั่งดูซีรีส์ โอเควันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้ไม่ต้องเยอะอะไรมาก